โย่ what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้แหละครับเราก็จะมาเล่นในส่วนของเจ้าตัวเกม Roblox นะใน map Smash Brothers นะคนดูนะโคตรึงโคตรึงเอาว่ะเอาว่ะวันนี้ครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกมนี้กันนะ มันจะเป็นแบบว่าแนวต่อสู้ 2 มิตินะ ต่อสู้ด้านข้างนะครับคล้ายๆกับเอาเจ้าตัวSmash Brothers หรือว่า Smash Bros นั่นเองนะชมนะ <laughs> มาเล่นกันได้นะครับคนดูนะไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอกเอาเป็นเลือกป่าเลยละกันอันนี้มันก็จะแบบว่าเล่น2 vs 2 1 vs 1 แล้วก็4 vs 4 ได้นะท่านผู้ชมนะ เออเอาว่าเอาว่า map นี้ผมก็จะมาเล่นกันเลยนะคนดูนะนี่ลงมาแล้วว่า เป็นไงมุมมองต่อสู้ด้านข้างนะครับไหนตัวเราวะ มาดีครับน้อง นี่ วู้ฮู้ใครตกใครตกด้านข้างก่อนคนนั้นแพ้นะครับคนดูนะเอาว่ามาดิ นี่ดิเอาดิ มาดิน้อง โหตรึงนี่ฟันฟันดาบ วู้ฮู้วู้ฮู้ เออเออ เอาดิเอาดิ อย่าแหลม ยกเว้นตั้งแต่ว่าเลือดฝั่งไหนหมดก่อนนะครับเอาง่ายๆนะคนดูนะมันจะมีเวลาจับเวลากันอยู่นะครับ นี่ดิ เอาดิ เอาดิน้องวู้ฮู้เว้ยเขาตรึงเขาตรึง <laughs> ฮ่าฮ่า เฮ้ย นี่ดิฟัน เฮ้ยโดดลบโดดลบชิวๆ นี่ เฮ้ย เป็นไงกระเด็นกระเด็นคนดู กดคลิกขวาได้ด้วยนะ ฟัน มาดิ เฮ้ย อันนี้มันปอดจังวะ วู้ ฟันฟันเลือดเรายังเลือดเราเยอะอยู่นะคนดูเปอร์เซ็นต์งานโดนโจมตีเราน้อยอยู่นะคนดูนะของผม6%นะ BIGCOKE NO.1 อ่ะเห็นไหม มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะเฮ้ยโอ้ยฝั่งนั้น มันเพิ่งโหลดกันเสร็จ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
แน่นอนเลยคนดู ทำไมฝั่งเรามาคนเดียววะ ผมมาคนเดียวเองอ่ะโอ้ ping 200กว่าเลยว่ะ โอ้ ping จัดเลยเอาตายแล้วหนึ่ง <laughs> เอาว่ะเอาว่ะคนเดียวก็เฟี้ยวได้เว้ยที่จริงมัน2 vs 2นะเนี่ยอีกคนหนึ่งมันไปไหนวะนะ ฟัน นี่ เออ เออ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 โหโดนพลัง skill เอาดาบก่อน ชุบเมงมีอะไร นี่ มันต้องกันครับน้อง เอาดิเอาดิเฮ้ยโอ้โหโอ้โหฟันอยู่ฟันอยู่คนดู อ้า มันฟันโดนกันยากจังวะ เอาดิเอาดิ มาดิ โหนั่น ping 700 <laughs> จะฟันโดนยังไงอะถามก่อน นี่ นี่โอ้โหโดนไปแล้วเดินไปแล้วยังโดนฟันนะคนดูงง เอาดิฟันก่อนฟันก่อนฟันก่อนได้ปูดฟันก่อนได้ปูด เออ นี่เป็นไงล่ะชุบเม่ง ชุบเม่งมีอะไรมา2 นาทีเอง2 นาทีเองมาดิน้อง นี่ ตัวตรึง ประมาณนี้ครับ เป็นไงล่ะ โคตรึงเจอฟัน กดชิปค้างนะครับท่านผู้ชมนะชิปค้างแล้วก็กดตีนะครับเป็นการชาร์จพลัง นี่ดิ วู้ นี่ดิ ไอ้นี่มันผิวจังวะ คนดู นี่เป็นไงล่ะโดนอยู่ เฮ้ย กด Q กับกด E ได้ด้วยนะคนดูนะ แม่งเอ้ยเดือดว่ะเดือดว่ะอันนี้มันเล่นในโทรศัพท์นะไอ้หนุ่มคนนี้ นี่เลย นี่เลย มาดิครับน้อง เฮ้ย จะล่วงจะล่วง วู้ฟัน ฟัน มาดิมาดิหลบได้หลบได้ เอาดิ เอาดิ เข้ามา นี่ดิ นี่ดิ จะไปไหน ล่วง <laughs> ตาย3 รอบแล้วนะหนุ่มเรียบร้อยครับเราชนะครับโคตรึง โอ้ my god <laughs> เป็นไงล่ะอันนี้โอ้โหผม MVP เลยนะดูดิฆ่าไป3นะท่านผู้ชมนะ200 damage ครับเอาเรื่องเอาเรื่องว่ะ return สักหน่อย โอ้ my god นี่มี quick match ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ เรากดเข้าไปได้นะ Open เมนูก่อนมันมี shop ให้ซื้อของด้วยนี่ใช่ไหม โอเคโอ้ my god นี่ store นะ Robux Store ก็มีนะครับนี่ Robux Store อยู่นี่ครับ 1,000 รัม เอ้ยพันละ500 ลำ <laughs> อะไรวะน่ะไว้ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยเติมเดี๋ยวค่อยเติมน้อง ค่อยเติมค่อยเติมเฮ้ยเราเข้ามาในบ้านใครวะออกไปก่อน โอ้ my god มาเฮ้ย shop inventory อยู่ตรงนี้โอเคอันนี้ game server นะเราสามารถกดตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่จอยไปก็ได้นะแต่เราไม่จอยนะครับคนดูนะ join Republic ตรงนี้ละกัน1 vs 1มาดิ1-1เลย teleport เลย ว้าวตัวอะไรวะน่ะ มาแล้วมาแล้ว เอาดิเราเลือกตัวนะครับเมื่อกี้ยังเลือกตัวอะไรกันไม่รู้ผมจะเลือกตัวนี้นะ รอบนี้ ไอตัวค้อนนี่ไหมคุณดูนะ เทิร์นนี่ไปลุย โอ้ my god อ้าว มีใครอยู่เลยวะคนดู2 vs 2ก็ได้มา เอ๊ะ เอ๊ะเพลงนะมีเพลงนิดหน่อย กดตรึงกดตรึงรอนะครับตอนนี้รอ ดูแล้วไม่น่ามากดออกก่อน มา ใน game server tutorial อยู่นู้นไม่ต้องหรอกครับคนดูไป game server เลยดีกว่า โอเคโอ้ my god join เลยดิครับ มาดิมาดิ โอ้ตรึงโอ้ตรึงเอาตัวนี้มาแล้วกันคนดูผมจะเอาตัวค้อนมา Temple ไปวัดเลยเอ้ากดผิดอีกเฮ้ย มันต้องกด ready ไม่ใช่กดนั่น เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กดจอยโอเค แล้วก็เลือกตัวนะคนดูนะ โอ้ my god ปั๊บ รอนะครับตอนนี้นะ เอาว่ะเอาว่ะ จอย มาแล้วว่า มาดิมาดิฝั่งละ2-2คนดู เราอยู่ฝั่งแดงนี่มา ไอ้ตัวเราวะคนดูผมหาตัวผมไม่เจออ๋ออยู่ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ my god อะ อะ เอาวะ อ๋อกดคลิกขวา ตีท่าแรกมันเป็นการตีเตะปกตินี่มา เตะเฮ้ย แม่งปิงชิบหายนี่ <laughs> ปิง200กว่ามึงบ้าไปแล้ว มันน่าจะมีเซิร์ฟเอเชียบ้างนะคนดูเนาะ โอ้ fuck fuck เอาว่ะเอาว่ะ นี่เป็นไงล่ะฟาด ผมได้ครับ เตะเตะ <laughs> ไปแล้วหนึ่งตัว
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
<laughs> ล่วง นี่เด็เป็นไงล่ะอีกหนึ่งตัวล่วง โกตรึงไอตัวแดงนี่มันเป็นฝั่งเราไหมนี่คนดู เออตายเหมือนกันนี่ว่า มาเริ่มใหม่ครับคนดูนะเราฆ่าไปสองเมื่อกี้นี้ นี่เดี๋ยวฟาดไปกระเด็นหนึ่ง ล่วง คลิกขวาแล้วแม่งโคตรดีคนดู ฟาดนี่เป็นไงล่ะล่วงอีกหนึ่ง เฮ้ยกดคลิกขวาแม่งปั่นแม่งกระเด็นสัตว์ซีเลย เป็นไงล่ะ ฟาด นี่เป็นไงล่ะ skill สักหน่อย เราต้องหาจังหวะดีๆคนดู หวด <laughs> ล่วงไปอีกหนึ่งไอตัวแดงๆนี่ตัวผมนะนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้คนดูนี่ตัวนี้ ปั่นไม่โดน เตะตูดเตะตูด นี่เดฟาด ตายไปแล้วหนึ่งคนดูโดนผมจะกำจัดไปแล้ว เฮ้อ ฟาดเป็นไงล่ะ ก็มาดีก็มาดีครับน้อง นี่เป็นไงล่ะ หวดเว้ยเกือบไปแล้วถ้ากดคลิกขวาได้คือจบแล้วนะคนดูนะ โอ้ my god เฮ้ยระเบิดระเบิดดีนะหลบได้ หวด ไปแล้วหนึ่ง <laughs> ตาย ตายหมดยังมันยังเหลืออีก2ชีวิตเหรอ เหลือ1-1นะ1-1เอามาดิมาดิ อันนี้ตัวพี่นะคนดูนะ โอ้ my god เฮ้ยเอาดิ อ้าวหลบได้ครับ เฮ้ย นี่ดิโอ้ my god เฮ้ย อะไรวะ นี่ดิโอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยโอ้โหเกือบตายคนดู หลบก่อนหลบก่อน โอ้โห ก็มาดิครับเฮ้ยใครมันเล่น skill นาฬิกาเข้านี่เดี๋ยวฟาด เฮ้ยหลบได้หลบได้ เกมแม่งวนรัวๆวน loop วน loop จนกว่าจะหมดเวลานะคนดูนะผมว่า kill ไปเยอะอยู่ นี่ เฮ้ย ฟาด นี่ดินี่ดิเป็นไงล่ะกระเด็นตายไปอีกหนึ่ง เรียบร้อย มันยังเกิดได้อีกเหรอวะ งงไปแล้วนะเนี่ยงงไปแล้วนะ นี่ฟาด เฮ้ย นี่ เพราะ แม่งปิงจังวะ โอ้ my god นี่เป็นไงล่ะกระเด็น โคตรตึงโคตรตึง นี่เป็นไงล่ะเตะกระเด็นไปเลยดิ เอ้ยเอ้ยอยู่ไหนวะตัวเราอยู่ไหนวะเอ้าตัวผมตายนะ <laughs> โคตรปิงเลยแม่งปิงชิบหายเลยเล่นยากอยู่นะมันปิงจัดเลยไงคนดู โอ้ my god นี่เป็นไงไปแล้วหนึ่งตายไปดิน้อง บัว หลบครับหลบได้ นี่ดิเป็นไงล่ะวู้ฮู้ นี่เลเซอร์พลังแสงเลเซอร์ โอ้ my god โอ้ my god นี่เป็นไงล่ะฟาดกระเด็นไปแล้วหนึ่งอาย่า นี่ฟาดไปอีกหนึ่งเป็นไงล่ะล่วงตาย เรียบร้อยนั่นน่ะ มันตายแล้วมันเกิดบ่อยจังเลยว่ามันไม่ตายสักทีคนดูมันไม่ตายจริงอ่ะ เฮ้ย victory ว่ะ โอ้เหมือนอันนี้เลยโอ้เพื่อที่หนึ่งอะคนดูอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง ตึงเปรี้ยเลยตึงเปรี้ยเลยคนดูอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เฮ้ยสนุกสนุกคนดูโอเคนะครับท่านผู้ชมนั้นก็ฝากด้วยกันสำหรับเจ้าตัวเกม Project Gaming นะเป็นRoblox นะครับใน map เหมือน map ต่อสู้นะครับท่านผู้ชมนะเหมือนในส่วนของ Mario Bros นะท่านผู้ชมนะหรือว่าในส่วนของSmash Bros นะครับท่านผู้ชมนะไปโหลดไปลองเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ map ไว้ให้เนาะด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะส่วนใครนะครับต้องการหาเว็บเติมเกมดีๆไม่ว่าจะเป็น RoV PUBG Mobile Genshin Impact Free Fire Land Diablo Immortal Overwatch 2 Roblox ก็ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะโดยเฉพาะเจ้าตัวเกม Roblox นะครับมี Roblox Gift Card ให้เลือกเติมด้วยนะครับไปเติมกันได้นะท่านผู้ชมนะไม่ต้องไปซื้อถึงเซเว่นแล้วนะครับรอบนี้นะมาซื้อกันได้ที่เว็บ Richman Shop เลยนะครับกดไปได้เลยนะเติมแบบออนไลน์ได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ เติมง่ายเติมเองได้ได้รับไอเทมเสริมพิเศษนะครับต่อการเติม1ครั้งใน เจ้าตัวRoblox Gift Card นะท่านผู้ชมนะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เติมง่ายมากๆนะครับไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้พี่โค้ตัวนี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอตรึงเคอตรึง
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว